มาจ้า Rally บรึมบรึมบรึม พร้อมยัง เพื่อนเพื่อนพร้อมยังคะ มาเร็ว มาเร็ว พร้อมกันยังคะ โอ้ต่อคิว ต่อคิว โอเค คันนี้พร้อม บรึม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 อ่า Presenta documento โชว์เอกสารจ้า ตามด้วยดูตารางเวลานะคะ กี่โมง เริ่มออกจากตรงนี้นะคะ เอาล่ะ numero novantacinque Forza Riccardo e Salva Salvore อ่า เราก็รอดูกัน อันนี้เบอร์ เก้าสิบห้า นะจ๊ะ เบอร์ต่อไปเบอร์ เก้าสิบเจ็ด เข้าคิวไว้นะคะ เบอร์ เก้าสิบเจ็ด นะคะ รอนะคะ อ่า เอกสารพร้อม เตรียมตัว นับไป อ่า